ศิลาหน้าเพลิงที่มาพระเพลิงสำหรับใช้กับพระบรมศพและพระศพและพระแว่นสุริยการที่มาไฟหลวงสำหรับพระราชทานเพลิงศพถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยากเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kana lab สวัสดีครับ สำหรับไฟพระราชทานเพลิงศพสำหรับผู้ที่เข้าขอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับพระราชทานนั้นในปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำไฟที่เกิดจากการใช้พระแว่นสุริยการไปจุดเลี้ยงไว้ที่พระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อมีผู้มาขอไฟพระราชทานจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานสำนักพระราชวังเชิญไฟหลวงนี้มาพระราชทานเพลิงศพผู้นั้นต่อไป และสำหรับไฟที่ใช้กับพระบรมศพหรือพระศพนั้นในอดีตใช้ไฟจากศิลาหน้าเพลิงคือหินเหล็กไฟที่ใช้เหล็กสับกับหินให้เกิดประกายไฟโดยมีดินปะทุให้เป็นเชื้อให้ไฟติดง่ายแล้วทรงจุดเทียนเพื่อพระราชทานแก่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่หากแต่การใช้หินเหล็กไฟนั้นไม่ค่อยสะดวกในสมัยต่อมาพระมหากษัตริย์จึงทรงใช้พระแว่นสุริยการส่องกับแสงอาทิตย์ให้เกิดไฟเรียกว่าไฟฟ้าแล้วจึงนำเอาเพลิงนั้นจุดถวายพระเพลิงพระบรมศพหรือพระศพซึ่งสันนิษฐานกันว่าการจุดเพลิงด้วยวิธีดังกล่าวนี้เป็นวิธีเดียวกันกับการจุดเพลิงไฟฟ้าเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศดังที่ปรากฏอยู่ในคำให้การของขุนหลวงหาวัดซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทย และสุดท้ายนี้ธรรมเนียมดังกล่าวนี้ยังคงปฏิบัติสืบต่อมาในการถวายพระเพลิงเจ้านายดังในคราวถวายพระเพลิงพระบรมศพในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชชนนีของรัชกาลที่เก้าโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงส่องพลังความร้อนจากแสงอาทิตย์ด้วยพระแว่นสุริยาการแล้วจึงให้เจ้าพนักงานตั้งแต่งมณฑลสำหรับเลี้ยงเพลิงนั้นไว้แล้วเชิญเพลิงนั้นมายังพระเมรุมาตรเพื่อประกอบงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพแด่สมเด็จพระราชชนนีของพระองค์จึงนับว่านี่คือธรรมเนียมตามแบบแผนโบราณราชประเพณีที่ยังคงใช้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง